เอาน้ำเสร็จแล้วพี่อ่าอันนี้ฟ้าเขียวแล้ว
นี่
ความใจดีเตรียมรอเลย
เตรียมแล้วครับ กล้องอะเตรียมแล้ว <laughs>
เต็นหนึ่งสามห้า พร้อมแล้วแจ้งออกได้นะครับ น้องเป็นดี เชียร์แล้ว ครับเบอร์สี่พี่ผ่านตอนที่เป็นข้างลงล่างเลยครับ ครับข้างลงล่างแจ้งหอด้วยนะครับทางผมแดง ครับครับ
พี่ทวนเตรียมตัวไอ้น้ำ
หกสองเจ็ดห้า
ไปนะภูมิไอ้น้ำไอ้น้
การเรียบร้อยแล้วรอเขียว
วิ่งดีวิ่งดี
ำเขียวเลย
เขียวไปได้จะไม่เหยียบแท็ก กันแล้ว
ใส่ซองกับเขาหรือเปล่าล่ะภูมิอ่ะ
ไม่ได้ใส่อะดิพี่
อีกทีนึงก็ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ยี่สิบเจ็ด เอ้ยยี่สิบเจ็ดเขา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 ทอดแล้วพี่
<laughs>
ไม่ใช่เวรตัวเอง เรียกรอเวรอ่ะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็กลับแล้ว
โอ้ยกลางคืนนี้ไม่รอรับไปน้ำเลยกลางคืนเนี่ย
เออ
อ้าวรถจากไอ้น้ำไปไปทวน รถจากไอ้น้ำนครชัยศรีกันเรียบร้อยผ่านเลยครับรถจากไอ้น้ำ ไปน้ำใกล้ๆโควิดหวานๆหน่อยนะครับ
ครับคนไปแจกไปแล้วเราพี่นะ ครับแล้วใจสุดชื่อแป๊บ
ยมราชสองเจ็ดห้าไปสองแปดเลี้ยวร้อยสองร้อยสามหนึ่งวัด
พี่ทัวร์ลงไอ้น้ำผ่านแปดสองสี่แปดห้าศูนย์ไอ้น้ำเลขเดิม
สองศูนย์สี่พี่เข้าลงรถได้ครับ ครับรับทราบ เอาลงพ้นแล้วแจ้งหอด้วยนะครับ ครับรับทราบ
ไปวิถีเจอรามผ่านแล้วไอ้น้ำ คนใจศีลอะไรวิถีเริ่มจากไอ้น้ำแปดสองสี่แปดห้าศูนย์ ผ่านหน้าเจ็ดครับ
ครับขอบคุณครับ
ปิทัวสะพานดำ